เอาอันนี้อันนี้ถือ
ผู้โดยสารท่านไหนที่เป็น วี ไอ พี รอรับข้าวที่เป็นกล่องได้เลยนะคะ แต่ผู้โดยสารท่านไหนที่ไม่ได้สั่งไว้กสิมีอาหารว่างให้แหม
เอาเลยเอาเลย
จะเครื่องของเราตอนนี้อยู่
เขาบอก
ขอโทษนะคะ
พัทยากำลังนำเครื่องพัทยาสู่
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่น้ำฟ้า
ทานให้อร่อยนะคะ ขอโทษนะคะนี้ค่ะ
ไม่รับค่ะกลัวอ้วนเหมือนพนักงาน
ทานให้อร่อยค่ะ พนักงานเขาไม่อ้วนนะคะแอร์โฮสเตสเขาคันหุ่นค่ะแม่
เอาทำไมอันนี้อ้วนจังล่ะ
ไม่ค่ะนี่คือผอมจริงๆอ่ะถ้าแอร์โฮสเตสที่อ้วนอ่ะมันจะอ้วนมากเลยแต่อันนี้คือ
เครื่องบินเครื่องบินลง
อันนี้คือผอมไง
อันนี้เครื่องบินลง
ใช่แม่ต้องเข้าใจนะว่าความผอมอ่ะมันมี ปึ๊บบอกอย่างแม่ย่างเครื่องบินอันนี้เขาก็จะปิด
กูเจอแอร์ไลน์
ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะคะ เครื่องบินจะขึ้นแล้วค่ะตับ
กูเจอแอร์ไลน์บ่
ตับ ตับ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 ใช่ไหมใช่ไหมแต่ตับเพื่อนกันจะไม่ยืนกันมาก
กำลังนำเครื่องจากพัทยา
ยินดีต้อนรับ
เออเจ้าเป็นคนเมาซีแกมเป็นคนเฮ็ดมือ
มาที่แกมา รีบสิ่งนะลูก หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะสายการบินนกแต่แต้แอร์ไลน์หากเกิดอาการฉุกเฉินให้ท่านมีทางออกอยู่ที่สี่ด้านได้แก่ด้านหนึ่งสองสามสี่ นะคะเออ หากเกิดอาการเอ่อเครื่องบินตกนะคะให้ทุกคน เอ่อหยิบ ออกซิเจนนะคะลงมาค่ะและสูดดมค่ะ และหากเกิดอาการเครื่องบินตกลงในทะเลให้ทุกคนหยิบชูชีพขึ้นมาค่ะ และเป่าค่ะเป่าตรงหัวไหล่นะคะ ค่ะและผู้โดยสารที่กำลังจะขึ้นเครื่องนะคะขณะนี้เครื่องบินกำลังจะขึ้นสู่ท้องฟ้าให้ผู้โดยสารรัดเข็มขัดค่ะโดยใช้เข็มขัดด้านนี้นะคะรัดไปที่ด้านนี้ค่ะ แก๊ป
รถออกแล้วค่ะนั่งลงค่ะ
ลงค่ะ
โอเค
พี่ต่อค่ะ
ได้ไหม
เครื่องบินกำลังจะขึ้นค่ะ
เครื่องบินเครื่องบินลงนะคะเครื่องบินลง
ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะขึ้นลูกตอนเครื่องบินขึ้นหนูกลัวไหม
กลัว
หนูเป็นยังไงขึ้นเครื่องบิน
ดู
ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเป็นยังไงลูก หูอื้อไหม
อื้อไหม
ถ้าแกมเจอพนักงานแบบนี้แกมจะ ดีมากเลยนะแม่แกอยากได้มานานแล้วเนี่ย
ใช่เขาจะใส่ผ้าถุงนะแกมเขาจะใส่ผ้าถุงแกมขึ้นของอะไร
ของสมัยสมัยรอยยิ้ม
โอ้สมัยเลยเหรอโอ้เขาจะใส่ผ้าถุงอย่างนี้เลยนะแล้วเขาก็จะเก็บมือคุตเตอร์นี่แหละอย่างนี้เลย
เอาเตอร์ลองเป็นแบบ
ใช่
สายการบินอินเดีย
สายการบินอินเดียเหรอ
yes
บริงบริงรองบริงกรอรุงกระยุรอรุงเกรงโอมเกรงตองจิงตรุงไกลอะไรกรอ มาด้วยกัน
สายเครื่องบินจีน
มาด้วยกันจุดไม่กังเอาชาอีวอชาเดียวก็ชัวเชียงของชาชัวเชียงหวาชิงอ่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
我都我家是不拉啥，我是我就打啊啥啦啥 ได้ไหม
แขกแขกแขก
พม่าพม่าพม่า
แขก
โอ้ยแขกกับอินเดียมันก็คือกันแม่
พม่าพม่า
พม่าก็เดียวกัน
เอ่อ
ห้องน้ำเลย
เอาไปเกาหลีเกาหลี
ห้องน้ำเป็นไง
เดี๋ยวไป
ห้องน้ำเลี้ยวซ้าย ห้องน้ำ ห้องน้ำไปทางซ้ายแล้วเลี้ยว
โอเคเดี๋ยวแกเป็นคนมาตอบห้องน้ำห้องน้ำทางไหน
ไม่ต้องลุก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 ไม่ได้รถออก
ห้องน้ำไป ห้องน้ำไปทางนู้นแล้วเลี้ยวซ้าย
ห้องน้ำ
ซี่แกไม่ใช่หรอ เขาว่าอะไรอ๋อแกมพี่รู้แล้วเขาบอกว่าห้องน้ำไปทางนู้นแล้วเลี้ยวซ้าย ห้องน้ำไปทางนู้นแล้วเลี้ยวซ้าย บอบิ๊กถามสองเถื่อบอเขาจะจักเถื่อคอยถามกับซี่แกมไม่ต้องเข้าใจ มึงจะว่ามันแอบสว่างอยู่นะแม่ นี่
ห้องน้ำทางไหนอ่ะ
ห้องน้ำไปทางนู้นแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่เราเป็นอันนี้ไงแกม เราเป็นแอร์โฮสเตส
วันนี้นะคะกำลังจะพาลูกชายไปส่งนอนกับครูเตอร์นะคะ
มี ห้องน้ำสำรองไหม
ไม่มี
ได้ยินไหม
เราเป็นแอร์โฮสเตส
วันนี้นะคะกำลังจะพาลูกชายไปส่งนอนกับครูเตอร์นะคะ
ไม่ เอา แล้วแม่จะไปไหนแกม
แม่ให้ไม่ไปหรอก
หนูจะนอนจับมือแม่ไว้ใช่ไหม ใช่หนูต้องนอนจับมือแม่ไว้ เพราะว่าถ้าหนูไม่นอนจับมือแม่จะออกไปข้างนอก จริงๆ
หนูจะกินอะไรไปกินเซเว่นเนาะซื้อเซเว่น
อ่าตอนนี้เครื่องบินเครื่องบินจ๋าเครื่องบินเวส
เครื่องบินกำลังจะเดินทางต่อแล้วค่ะเมื่อกี้เครื่องบินจอดอยู่ที่ก้อนเมฆ
เครื่องบินเวสเซเว่นนั่น
เครื่องบินสิโลงบัน
เครื่องบินเครื่องบินจะลง
เครื่องบินกำลังจะลงค่ะ ท่าอากาศ พัทยา
ตอนนี้
กำลังนำเครื่องลงกัปตันต้อมนอน
เครื่องบินอุ้ยว่าเขาจะขอบคุณผมเด้
เออ
ขอบคุณสจวด
กัปตันเนี่ย
ขอบคุณกัปตันต้อมน้อย
ต่อต้องเบาสักก่อนเครื่องบินสิลงขณะนี้เรากำลังอยู่ท่าอากาศยาน
ไม่ต้องวางเดี๋ยว ขนาดนี้ ขนาดนี้ เรากำลังถึงท่าอากาศยานพัทยา วีโซริกินพัทยา ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านตรวจอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารและสิ่งของมีค่าของทุกท่าน
ขณะเครื่องกำลังลง
ขณะเครื่องกำลังลง
โปรดรัดเข็มขัดให้แน่น
โปรดรัด โปรดรัดเข็มขัดให้แน่นเพราะเครื่องจะตก
โอ๊ยตายแล้วค่ะนั่น เอาไหม
ขอบคุณกัปตันต้อมน้อยร้อยล้านที่พาทุกคนมุ่งสู่ประเทศจีน
มาถึงเป้าหมายถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยวันนี้สายการบินแอร์ไลน์นกแต่แต่ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
บอแมน ขอบคุณอันอันนั้นแล้วก็อันบอกซื้ออันแอร์ฮอสเตสก่อน
บอกซื้อแอร์โฮสเตสเนาะเออ
ว่ามีนกอันหยังเมื่อนี้มีนกหยังแน่ขอขอขอบคุณผู้โดยสารทุกๆท่านนะคะ
นกนกเอี้ยง
<laughs> นกเอี้ยงโมงนกแต่แต่
นกเอี้ยงโมง เป็นตัวตัวใหญ่เนี่ยสัว
<laughs> กอกเอี้ยงโมงเนาะ
เพื่อนแก
บอกให้เป็นนกแก้วหน่อยเด้อ
แกว่าพูดได้นะเครื่องบินเราเป็นเครื่องบินปอดกะปิ
ปอดครับพี่
ปอดกะปี ปอดทุเรียนไหมลูก
อะ
ปอดทุเรียนไหม
ไม่จ้ะ
เอาไม่ปอดทุเรียนเหรอ
อันนี้สายการบินนกแต่แต่อันนี้สายการบินนกอุ้มลุมอุ้มคลอง
นกอะไรนะ
นกอุ้มลุมอุ้มคลอง
นกอุ้มลุมอุ้มกะลำ ไหนอันท้าวเวสสุวรรณว่ายังไงนะ
นะ
ท้าวเวสสุวรรณว่ายังไง
เอาเวสสุวรรณ วัดจุฬามณี
ดอกบัวตูม
ยังมีจากกัน
พี่น้องให้ห้าก่อนแล้วไปถึงที่พักนะคะ
ก็อยาก
เจอกันที่ที่พักค่ะ
คือตะไก่ พี่เผาคือตะไก่เลย